อยู่ไหน มารับหน่อยสิ มารับหน่อยกระลาดครับ
เป็น ผมไม่ได้รวยเหมือนกับไอ้นั่นที่ให้แต่ทอง ผมแค่อยากจะรัก ไม่ได้หวังอะไร แค่อยากจะครอบครอง อยากจะมีรักไม่ได้หวังเงินทอง ผมแค่อยากจะดูแลเธอก็พอ ไว้เจอกันใหม่ใน
ฉันอยากให้เธอได้ฟังเพลงที่ฉันนั้นได้ทำไปให้เธอ ฉันตั้งใจเขียนให้เธอแม้ไม่ได้ร่วมทางเดินกันในตอนนี้ ฉันอยากให้เธอได้ฟังเพลงที่ฉันนั้นได้ทำไปให้เธอ
Cuter, what's up?
ก็บอกว่ารักของเราพอ รักของคุณพอ ก็บอกแค่นี้เราควรพอ พอนะที่รักเราอยากให้เธอเข้ามาทัก เธอเข้ามาทักก็บอกคนนี้ให้เธอพอ เธอควรพอแล้วรัก ก็ควรพอก็บอกแค่นี้เราควรพอ เพราะนะที่รักเราอยากให้เธอเข้ามาทัก เธอเข้ามาทักก็บอกคนนี้ให้เธอพอ เธอคือคนพอแล้วเธอคือคนพอแล้วรักที่สุดสุดที่รักอยู่ตรงนี้อยู่มาทักรักก็บอกอยู่ตรงนี้ให้เธอกอดอยากจะบอกรักที่สุดไม่ได้สุดที่รักอยากให้เธอเข้ามาทักกันบ้างอยากอยู่ตรงนี้ให้เธอเข้ามารออยากให้เธอเข้ามามองตรงนี้กันบ้างรักก็ควรพอก็บอกแค่นี้เราควรพอ เพราะนะที่รักเราอยากให้เธอเข้ามาทัก เธอเข้ามาทักก็บอกคนนี้ให้เธอพอ เธอคือคนพอแล้วเธอคือคนพอแล้ว เธอคือคนพอแล้วรักของคนพอก็บอกแค่นี้เราควรพอ เพราะนะที่รักเราอยากให้เธอเข้ามาทัก เธอเข้ามาทักก็บอกคนนี้ให้เธอพอ เธอคือคนพอแล้วเธอคือคนพอแล้วรักที่โคตรจะปลอม เธอมาทำไม เธอกลับไปอยากบอกตรงนี้กลับไปเธอให้ใจฉันทำไมหรอฉันให้ใจเธอแล้วเธอก็เอากลับไปเหมือนหัวใจของฉันนั้นเป็นขยะที่คอยจะทิ้งขว้าง
รักที่เคยฝาก เก็บมันเอาไว้ ได้หรือเปล่า หากเธอไม่รับก็ไม่เป็นไรไม่รับก็ไม่เป็นไร ฉันยังรอเธออยู่เสมอ อาจ เป็นใจของฉันที่ยัง พยายาม แม้ว่าฉัน ทรมาน แม้ผิดหวัง ก็ยังจำเพราะว่าใจ เป็นเพราะอะไร เพราะว่ารักที่เคยได้ให้ไป หรือเพราะฉันไม่เคยได้ชิดใกล้ ขนาดนี
เธอ ก็ยังเป็นเธอเธอคนเดียวเธอคนเดิม
้
คนที่ผมเองยังคงรออยากจะเจอ แต่ตอนนี้เธอไปไม่กลับมาหาเลย ทำให้ผมต้องมานั่งเศร้าและก็มาเหงาอยู่เหมือนเดิม
เจอคนใจร้าย เธอมันใจร้ายทิ้งกันไปอย่างง่ายได้ทิ้งฉันไว้ตรงข้างทางปล่อยให้ทุกข์ทรมาน
เหลือเกิน
ด้วยกัน
เธอ เธอมันใจร้ายเกินไป เธอก็ไล่ฉันไป แล้วฉันจะอยู่เพื่ออะไร แล้วจะอยู่ไปทำไม ชีวิตต้องสู้ต้องทน เหมือนกับใจคนท้องเธอ ต่อให้ใครก็มาแทนที่ไม่เป็นไรเลยขอลองจะได้ไหม
รักที่เคยฝาก เก็บมันเอาไว้ ได้หรือเปล่า หากเธอไม่รับก็ไม่เป็นไรไม่รักก็ไม่เป็นไร ฉันยังรอเธออยู่เสมอ
ค่ำคืนนี้ฟ้าฉันดูไร้ดาว เหมือนกับฉันที่ไม่มีแม้เงา ยังคิดถึงคนที่อยู่แสนไกล เพื่อสักวันเราจะได้พบกันอีก
โย อ เช็ค เอ และก่อนท้องฟ้าจะต้องลาและลับไป ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องทำตัวเช่นไร ไม่มีเธออยู่เหมือนเดิมเคียงข้างกาย เหมือนว่าฉันมันโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ฉันยังรักเธอและฉันยังคิดถึงเธออยู่ ภาพของเราทั้งสองคนมันยังคงวนลูป ฉันยังไม่เคยจะลืมในตอนที่ได้จูบ และตอนนั้นแม่งโคตรดีและฉันน่ะโคตรมีความสุขอ้อ
ตัวร้ายที่เพิ่งพูดถึงมันได้แค่คนกระจอกดูแลมันดีไม่ได้ทำมึงเสียใจถึงตาแม่งอยู่ตลอดอ่ากูเดินบนทางที่สับสนกูเลือกเกิดเรื่องเดินไม่ได้กูเลยต้องสู้ทางที่สับสน อ่าแล้วน้องกันดาผ่านเข้ามาดึงมือพี่ออกจากความมืดที่พี่แม่งพบเจอมาหนทางมืดมิดที่พี่แม่งพบเจอมาเธอมาบอกว่าจากไปแสงในเราแม่งจะคอยนำทาง
อยากจะรู้ว่าเธอนั้นอยู่ที่ใดเธอนั้นอยู่กับใครเธอนั้นอยู่กับมันแล้วผมจะเหลือใครแล้วผมจะทำยังไงผมทำเพียงทำใจได้ร้องไห้จากใจอย่าไปทำมันอีกได้ไหมแล้วผมก็ต้องเข้าใจว่าเธอนั้นเป็นอย่างไงเพราะเธอไม่เคยมีใจทุกอย่างที่พูดออกไปมันออกมาจากหัวใจแต่เธอก็ไม่ได้ยินผมเลยทำเพียงแค่ชินเพราะเธอนั้นไม่ได้ยินผมเลยไม่ได้บินต่อไปแล้วผมจะทำยังไงเมื่อเธอต้องการจะไปแล้วผมจะทำยังไงผมผมไม่เคยสองใจและไม่เคยแบ่งใจให้ใครเลยที่อยู่แบบนี้มันไม่เหมือนเคยหรือว่าผมมันเฉยบางทีก็อยากจะจำไม่อาจจะทำอยู่เพียงลำพังแต่ทำไมเธอใจร้ายจัง
อ่า ตัวร้ายที่เพิ่งพูดถึงมันได้แค่คนกระจอกดูแลมันดีไม่ได้ทำมึงเสียใจถึงตาแม่งอยู่ตลอดอ่ากูเดินบนทางที่สับสนกูเลือกเกิดเรื่องเดินไม่ได้กูเลยต้องสู้ทางที่สับสน อ่าแล้วน้องกันดาผ่านเข้ามาดึงมือพี่ออกจากความมืดที่พี่แม่งพบเจอมาหนทางมืดมิดที่พี่แม่งพบเจอมาเธอมาบอกว่าจากไปแสงในเราแม่งจะคอยนำทาง อ่า
ในค่ำคืนนี้ฟ้ามันดูไร้ดาว เหมือนกับฉันที่ไม่มีแม้เงา แต่ยังคิดถึงคนที่อยู่แสนไกล และเพื่อสักวันเราจะได้พบกัน
ขอเป็นใครสักคนที่ทำหน้าที่นั้นได้ขอให้เขาคนนั้นอยู่กับเธอแล้วไม่หายขอให้เขารักจนหมดหัวใจขอแค่ใครสักคนที่ทำให้เธอยิ้มได้เอาและทุกสิ่งทุกอย่างคือความหวังดีสิ่งที่ให้ไปเธอไม่ละเคยตีแล้วทุกอย่างที่ทำไปคือทุกอย่างที่มีถ้าเราไม่รู้จัก
กันก็คงดีแล้ววันเวลาแล้วการเดินทางที่เธอบอกว่ารักของผมเป็นแค่เรื่องเงินตาแล้วเธอจากไปไม่กลับและคืนมาเรื่องของเราคงเป็นได้แค่นิทานแล้วเธอบอกว่าเธอเคยสาบานแล้วเธอบอกว่าเธอจะพยายามแต่ตอนนี้ผมรู้สึกทรมานเหมือนว่าเธอไม่เคยเห็นใจกันบ้างถ้าลืมเธอก็คงยาก
ในค่ำคืนนี้ฟ้ามันดูไร้ดาว เหมือนกับฉันที่ไม่มีแม้เงา ในค่ำคืนนี้ฟ้ามันดูไร้ดาว เหมือนกับฉันที่ไม่มีแม้เงา แต่ยังคิดถึงคนที่อยู่แสนไกล และเพื่อสักวันเราจะได้พบกัน จริงๆหัวใจ ยังคิดถึงเธออยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน และยังเฝ้ารอและยังไม่เข้าใจ จะยากแค่ไหนแต่หัวใจก็รอ
และทันทีที่ผมได้เห็นคุณหัวใจของผมก็เต้นรัว อยู่แบบนี้ ไม่หายไปอยากจะบอกอยากจะรักอยู่คนที่อยู่ใช่ไหมอยากให้เธอรู้อยู่ว่ามีอยู่ที่ใด อยากบอกให้รู้เอาไว้ว่าฉันรักเธอที่สุดสุดที่รักไม่ว่ารู้ว่าผมรักใครต่อให้มันเป็นไป และเธอก็คงไม่กลับมา ขอร้องเธอ นะคนดี สุดที่รักกลับมาหาฉันได้เปล่า รักเธอ เหมือนเคย สุดที่รักขอแค่ให้เธอกลับมา สุดที่รัก ขอให้เธอ กลับมาหาฉันก่อนก่อนนะเธอ ขอแค่นี้ ก็เพียงพอ ขอให้เธอไไปอยู่กับมันคงดีอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าที่สุดสุดที่รักอยากบอกแค่นี้ให้เธอเพียงไม่ต้องทักกัน ถ้าเธอเจอหน้าฉันไม่ต้องทักกันหรอก ขอแค่นี้ ได้ไหมเธอ ถ้าเราไม่รู้จักกันก็คงดี กว่านี้ เราไม่น่า รู้จักกันยังดีกว่าที่ผ่านมา
อากาศแบบนี้มันทำให้คนหนาวเวลากลางคืนเลยทำให้ผมเหงา จิบเบียร์เบาๆผมเสียงเพลงทุกทวงทำนองผมเขียนเองแต่ว่าเธอก็คงไม่กลับมาแล้ว But now I'm missing you so ทิ้งไปปล่อยฉันไว้ alone แค่อยากขอบคุณที่เคยอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา
และในสุดท้ายเธอเองก็ไปกับมันทิ้งฉันไว้ให้อยู่กับใจช้ำช้ำใจพังพังเมื่อก่อนมันเคยมีเพียงเราสองกันและกันทำไมตอนนี้มันเหลือแค่ผมอยู่กับบ้องและก็ควันยังไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อก่อนเรารักกันจะเป็นจะตายวันเวลามันก็ผ่านไปเร็วมันเลยทำให้เธอจ้องจะ say goodbye ฉันรักเธอไปมากแค่ไหนเธอก็ไม่เคยที่จะเข้าใจฉันมันอาจจะทำตัวแย่และไม่เคยที่จะสนใจ เธอ
อากาศแบบนี้มันทำให้คนหนาวเวลากลางคืนเลยทำให้ผมเหงา จิบเบียร์เบาๆผมเสียงเพลงทุกทวงทำนองผมเขียนเองแต่ว่าเธอก็คงไม่กลับมาแล้ว But now I'm missing you so ทิ้งไปปล่อยฉันไว้ alone แค่อยากขอบคุณที่เคยอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา
ที่ทักไปหาผมเองก็รู้ว่ามันไม่ถูกแต่โลกใบเดิมมันไม่สดใสตั้งแต่ในวันที่เธอไม่อยู่ นั่งตรงมุมเดิมๆที่ชอบพากันไปเล่นสนุกอวยพรจากใจให้เธอโชคดีผมอยากให้เธอมีความสุขอ่ะผมเองก็คิดที่จะหาวิธีพัก พักไม่ให้คิดถึงไอ้คนที่เคยบอกรักแต่พยายามมากมายเท่าไหร่ผมก็ยังคงลืมเธอไม่ได้เพราะมันไม่ง่ายเลยว่ะจริงๆบอกหน่อยผมควรทำไงวะ
ชอบกับรักมันไม่เหมือนกัน ชอบคือชอบรักคือรัก ถ้าผมจีบไม่เคยพัก มันจะมีอีกสักกี่คนที่จะรักมันเป็นเพลงเศร้าที่ไม่มีน้ำตา มันเป็นการรอคอยที่ไม่มีวันกลับมา มันเป็นความเจ็บที่ไม่มีใครสงสาร มีแต่คนเกลียดชังและนินทาอย่าเรียกว่าที่รัก ถ้าไม่รักอย่างที่เรียก เธอมาทำให้ผมเครียด มันไม่ดีเลยนะเนี่ย เธอคงมองผมได้แค่คนเหี้ย เธอคงให้ค่าผมได้แค่หนึ่งเบี้ยว่ะ
แม้ในตอนนี้ก็ไม่มีเธออยู่ ขอบคุณนะครับในช่วงเวลามีความสุข อยากให้เธอรู้ว่าผมรักเธอแค่ไหน แม้ในตอนนี้ก็ไม่มีเธอเคียงข้างกายและยังคงรออยากให้เธอกลับมาหาก็พอใจผมมันยังคิดถึงในตอน